อ่ะอ่ะตรงกลางตรงกลาง
เอาโค้กให้เขาด้วย
สวัสดีครับ วันนี้non foodon มา
เป็นไง
กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับ มากับใครจะเอ๋สอง วันนี้เป็น
สองสาวเดิม
คลิปที่เรากินก๋วยเตี๋ยวกันมาออกทำงานข้างนอก เป็นร้านเพิงเล็กๆ แต่เขาบอกว่า อร่อยมาก เดี๋ยวเราต้องลองชิมดู ว่ารสชาติเป็นจังได
อร่อยไม่อร่อยก็เงียบไว้
<laughs> ก็
เงียบไว้โอ้ยมีขาร้านเนี่ยทำก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เรื่อง
ปรุงเครื่องก่อน
เหมือนเอกมากินนะบอกเขาดิ
บังหน้าน้องอ้อมป่ะเดี๋ยวกัน
เห็นเห็นเห็น ก็ เป็นไงครับ น้องอ้อม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
เห็นนะ
น้องเนม
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
โอเค
<laughs> โอเคโอเค
ที่จริงแล้วก๋วยเตี๋ยวนะครับ เรา รสเด็ดง่ายเลย การคือชิม น้ำซุป เนี่ย อืม สุดยอด
จริงโค้กน่าจะแค่สองพอนะ
อร่อย
สุดยอดเลยนะ
อร่อยอร่อย
เอาให้มาละพิเศษ
จริงนะ
ชิมน้ำซุปที น้ำซุปอ่ะ
จริงนะ อย่าโกหกหนูนะ
<laughs> แม่ค้าแซว ก็
มีแล้ว
คลิปนี้ก็เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวกัน
ไหว
ก็ มีคนแนะนำมาให้มากิน
นี่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะ
ร้านนี้ก็ มันเป็นเพิงเล็กๆครับ อยู่ เขาเรียกแถวริมบึง
คนละขวดไปเลย
อ่ารังสิตนะฮะ
กะกะว่า
ติดติดกับ
ได้แล้วเอาก๋วยเตี๋ยวหนูไปลงโปรโมทแล้ว
คนละขวดไปเลย
แต่ว่าคนมาไม่ถูกก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่าบรรยากาศก็เป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งง่ายๆครับ ผมก็ชิมอ่ะอืม
ก๋วยเตี๋ยวริมทาง
อืม ก๋วยเตี๋ยวริมทาง <laughs> คลิปนี้ชื่อก๋วยเตี๋ยวริมทาง ฝากคนที่ดูก็ มาคอมเมนต์นะเรื่องก๋วยเตี๋ยวอ่ะ จะพยายามชิมเรื่อยๆครับ กินไป ที่ไหนอร่อยเราจะไป เพราะว่าก๋วยเตี๋ยว เมืองไทยอ่ะ อร่อยที่สุดในโลกแล้ว <laughs>
เป็นไงคะ
เรื่องอย่าง
เป็นไงคะ
ดีค่ะ
อร่อยครับอร่อยครับ
อืม
เส้นใหญ่หมู
ไม่ต้องปรุงอร่อย
ถ้าไม่ต้องปรุงอ่ะ สุดยอด เยี่ยม
จะดังแล้วจะลงแล้ว
อย่า อย่าอย่าหวงเครื่องปรุงเนาะ
ใช่
เรื่องน้ำอ่ะ แต่หนูไม่ห่วงนะพี่นิ่ม หนูจะไม่ห่วงพวกเครื่องปรุงนะ แต่อย่าว่าหนูนะ
ว่า
หนูใส่ถล่ม
ว่าเส้น เส้นมันเยอะ แล้วมัน
ฮะ
เฮ้ยเขาสั่งก๋วยเตี๋ยว
เส้นเส้นมันเยอะแล้วมันแน่นชามไป
นั่นชาม
ก็หนูกลัวไม่อิ่มอ่ะ
<laughs> ไม่แต่ เขากลัวไม่อิ่มไงแต่
เออมันคลุกไม่ได้
ยัง ยังสาวๆอ่ะกินก็แค่เซลฟี่ไง
เอาอะไร
แต่ผมกินเนี่ยต้องอิ่ม
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยว
เส้นมันเยอะแล้วมันแน่นชามมัน
อร่อย
เอากินให้
คลุกไม่ได้
<laughs> พยายามเลย ก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่ อืม อร่อย
ใจจริงอยากได้เย็นตาโฟ
หนึ่ง
สั่งเลย
กลางวันก็ไม่กินข้าวละ
ก็ไปสั่งเลย
สั่งเลย
ก็สั่ง
อ้อมสั่งเลย กินให้อิ่มเลย
เอาเลิกก็เหรอ <laughs> ชามสองยังไม่ได้เกิดเลยเลิกก็เหรอ
กำลัง ยังยังอัพคลิปอยู่
ยังแป๊บนึง
อร่อยก็เลยกินกันจุ๊บจับจุ๊บจับกันหน่อยไม่คุยกันเลย <laughs> ก็ จะพูดนิดหนึ่งก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดู คลิป ของ non foodon นะครับ เกี่ยวกับชีวิตประจำแล้วก็ เกี่ยวกับการกินอาหารกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย ชอบมากขอบอก <laughs> ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูยังไงก็ใครมีบัญชี Google ก็รบกวนกด Subscribe จอข้างล่างของผมนะครับ ช่องสนับสนุน channel non foodon ก็ พยายามหา ก๋วยเตี๋ยวกินอร่อยๆเยอะๆเพิ่มเพิ่มขึ้นและทำคลิปบ่อยๆขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเห็นโฆษณา ที่ผ่านหน้าจออ่ะ อย่าลบนะครับ <laughs> รายได้ผม <laughs> โอเคครับแค่นี้ <laughs> บายบาย
มันหล่อ